โหดมาก โอเค โอเค เรามาเรียกว่าสัมภาษณ์กันเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่า
เริ่มจากฝั่งนู้นเริ่มจากฝั่งนู้น
ฝั่งนี้กันดีกว่าสัมภาษณ์
โอ้ พี่ชาย
เริ่มจากน้องพีมแล้วกัน
ตัวตึง ตัวตึงบาสเกตบอลของพวกเราเลยนะ
ครับผมเห็นหน้าตัวเองในกล้องนี้ตอนนี้ตัวเองมอมมากเลยนะฮะ
อ่ะทีมมอมไหมทีมมอมไหม โอ้ มอมโอ้
มอมมาก
ล้อเล่นเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ สนุกครับผมชอบไว้โดยรวมเพราะว่าเอาจริงเนี่ย พวกเราเนี่ยที่บาสก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเป็นแบบว่าไม่ค่อยได้มาออกงานรวมอย่างนี้เท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็น extrovert มากขึ้นหมายถึงว่ามาเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะคาใจอย่างหนึ่งก็คือคาใจบาสมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกหนึ่งอย่างที่อยาก rematch ได้ก็คือ
ก็คือบาสครับผม เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเพื่อนทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ทีมผมทำเต็มที่แล้ว แล้วก็เขาเก่งจริง ๆ แต่ว่า ผมว่า เราไม่ได้ได้เท่านี้อะ
งั้นคนดูครับปีหน้าถ้ามีการ rematch จะมาดูพีมไหม
ผมอยากเป็นพระเอกแต่ว่าอยากเป็น MVP แต่ไม่อยากเป็น MVP ผู้แพ้ครับ เพื่อนโคตรเก่งโอเคครับ ประมาณนั้น
เราไปถามคนต่อไปดีกว่า น้องชายพี่อยากรู้ว่าเกมไหนท้าทายมากที่สุด
เมื่อกี้ผมเล่นบาสไปครับผม ก็ถือว่าท้าทายมากได้เล่นกับ Peemwasu ด้วย จริงๆจริงๆผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับทุกคน ผมขอกำลังใจก้อนใหญ่ให้ Peemwasu ทีหนึ่งได้ไหมครับ
ให้เพื่อนด้วย ให้เพื่อนด้วย ให้เพื่อนด้วยนะ
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เลยครับ เรียกว่าผู้พาถ้วยมาให้ทีม Orange Monster ขอเสียงให้พี่พีมหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับพี่ เม็ดนั้นนี่แบบเน้นเน้นเน้นไหมพี่ เน้นเน้น
เม็ดนั้นเหรอ
จังหวะ
จังหวะมันได้ครับ
ถ้าเกิดปีหน้ามีOLYMPOP อีกเนี่ย อยากลองเล่นกีฬาอื่นไหมกีฬาอะไรดี
ว่ายน้ำครับ
เฮ้ย
เพื่อแบบจะยกสระว่ายน้ำมาวางตรงเนี้ย
น่าสนใจน่าสนใจ
เอาไปไปน้อง
ครับ ยิงธนูครับยิงธนู
พี่ชายผมอยากเล่นอะไรครับ เฮ้ยผมรู้คำตอบคุณเลยอ่ะ
เทนนิสครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เออร์วินบอกเทควันโดใช่ไหมผมเป็นคู่คุณให้ได้นะครับ ผมเป็นคู่คุณให้ได้นะเทควันโดอ่ะ ปีหน้าเรามาเตะแค่คู่เดียวฮะ อุ้ยแล้วก็สามหนุ่มข้างหลังนี้
ว่าไงครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเพราะผมโหมันทุกแมตช์
ปีหน้าต้องฝากด้วยนะ
ได้เลย
เป็นไงบ้างป๋อวันนี้
สนุกครับ รู้สึกว่า ได้กลับมาเจอเพื่อนๆ T-Pop ก็สนุกมากเลย แล้วก็แต่ละแมตช์มันมากๆเลย พี่โทเป็นไงบ้างครับ
วันนี้สนุกมากๆเลยครับ รู้สึกว่าทุกแมตช์คือลุ้นทุกรอบเลยครับผม วันนี้สนุกมากๆจริงๆ
โอ้โห ขอเสียงให้สามหนุ่มตอนนี้ฮะ ทุกคนครับวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกคนเต็มที่กันจริง ๆ ทั้งพลังเชียร์และพลังแข่ง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือแฟนคลับ ทุกคนช่วยกันสร้างบรรยากาศสนามแข่งนี้อบอวลไปด้วยความสุขและมิตรภาพสุดหัวใจ ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหม
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้
ตัวเอง
ใช่
แล้วก็ยังต่อปากต่อคำกับหัวหน้าทีมของอีกฝั่งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถ้วยนี้เป็นของน้องๆทุกคนครับ
ถูกต้องค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการเหมือนแบบเขาเรียกว่ายิ้มโป้งๆนะ น้องๆข้างหลังดูนี่ด้วยนะลูกนะนักกีฬา
อ๋อจะมี paper shoot ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะมี paper shoot ด้านหลังไทยลูก ฝากดูเพื่อนข้างหลังด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย และแชมเปี้ยนของ Pepsi Presents OLYMPOP ครั้งแรก ได้แก่ Orange Monster
และวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยจริง ๆ แล้วก็ตลอดทั้งวันเราได้เห็นถึงความตั้งใจของศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวการซ้อมแล้วก็รวมถึงการลงแข่งในแต่ละเกมนะคะ และแน่นอนนะคะ วันนี้งานจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดความร่วมมือจากค่ายเพลง ศิลปินแล้วก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงแฟนๆทางบ้านด้วยนะคะ และที่แน่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ได้ฮะ
โอเค
เพราะอย่างนั้นขอเชิญพี่ยง พี่กรณ์แล้วก็พี่จี๊บนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกับทีมแชมเปี้ยนของเราหน่อยครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงดัง ๆ นะครับ ให้กับพี่ยง พี่จี๊บแล้วก็พี่กรณ์
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญพี่ๆทั้ง 3 ท่านนะคะ ขึ้นไปบนเวทีเพื่อถ่ายภาพกับทีม Orange Monster ซึ่งถือว่าเป็นผู้ชนะในปีนี้นะคะ
เรียกได้ว่าสำหรับบางคนนี่ก็เป็นถ้วยแรกในชีวิตของเขาเลย ปกติก็จะมีถ้วยน้ำจิ้มที่บ้านนะมีถ้วยนู้นถ้วยนี้ อันนี้เป็นถ้วยแรกของเขาเลยนะฮะสำหรับบางคน
เออ ฉันก็ไม่เคยมีถ้วยอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในชีวิตนะไม่รู้มีสักกี่คนกันคุณ
สงสัยปีหน้าเราต้องออกเพลงสักเพลงแล้วก็
โอ้
ไปอยู่สักค่ายแล้วก็
เราคงได้ถ้วยน้ำจิ้มเหมือนเดิมอะ
มาลงกีฬาสีกับเขาบ้างครับ
เออ
จอของเราเนี่ยก็ยิ่งใหญ่นะพี่ดาวปีนี้เห็นไหม
ถูกต้อง
แบบชัดเจนแล้วก็สี่ทิศครบครันเลยทีเดียว
สีส้มจะยังอยู่กับเราก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปขอเชิญนักกีฬาแล้วก็ทุกทีม เรียกว่าจากทีมสีน้ำเงินขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันได้เลยลูกไป
ขอเชิญสีน้ำเงินด้วยนะครับ
และนี่คือ Blue Devil
GG Good Game Brother and Sister แล้วงานนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดความร่วมมือจากค่ายเพลงศิลปินและก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับ รวมถึงคนที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านครับท่านแรกนะครับเป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
ซ่าหน่อยไหม ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม
ขอเสียงกับเป๊ปซี่
น่ารักมาก
และท่านที่สองนะครับยำยำสูตรเด็ดแซ่บซีเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน ยืดเปล่ายืดแต่ไม่ย้วยครับ กรุงศรีชีวิตง่ายได้ทุกวัน อัพจังหวะความสนุกสนุกขึ้นกับป๊อกกี้
โกแก่มันทุกเม็ดค่ะ แล้วก็รวมถึงขอบคุณด้วยกับ Event Pop นะคะ แพลตฟอร์มจำหน่ายบัตรที่ตอบโจทย์ทุกงานอีเวนต์ง่าย ครบจบในที่เดียวค่ะ ขอบคุณซันสุนะคะ ความสุขที่ไม่รู้สึกผิด และขอบคุณ Birdie Cafe กาแฟคุณภาพพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรสใหม่คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ แล้วก็รวมถึงขอบคุณทุกๆฝ่ายที่จัดงานเรียกว่างานของเราขึ้นมาในครั้งนี้ เพราะว่าจากที่ดูสเกลมันใหญ่มากจริงๆนะคะ
ผมว่ามันเป็นงานที่ทะเยอทะยานมากนะพี่ดาว
จริง
กับการมีไอเดียเริ่มต้นว่าเฮ้ยเราจะเอาแก๊งทีป๊อปทั้งหมดมาเล่นกีฬาสีกัน แล้วแบบจับพลัดจับผลูไอเดียเนี้ยมันเกิดขึ้นจริง
ถูก
แล้วก็เป็นสถานที่ที่ work มากนะครับ แล้วก็แบบโอ้โห จอเจอกีฬาที่คิดมาก็ดีสนุกสนานมากๆ ก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายจริงๆ
คือ
ผมว่าทีมงานน่าจะเป็นทีมที่แบบ
เหนื่อยที่สุดอะ
ทำงานเหนื่อยที่สุด
เพราะว่าการคิดมาว่าเดี๋ยวเวทีคอนเสิร์ตจะล่วงลงมาตรงนี้กว่าเวทีนี้จะผ่านไปการแข่งขันเกมเสร็จปุ๊บเป็นกีฬาการเคลียร์อะไรต่างๆมันดู smooth มากๆเลย
ใช่ใช่นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะ
นะครับ และที่สำคัญก็คือแฟนๆ ทุกๆ คนทุกๆด้อม แฟนๆ ของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่ซื้อบัตรมาวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Blue Devil หรือว่า Orange Monster คุณทุกคนสุดยอดมาก
ขอบคุณมากๆที่ช่วยกัน support วงการทีป๊อปของเราให้มันสนุกขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีแล้วก็หวังว่าปีหน้าพวกเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ ต้องบอกว่าทีป๊อปของเราก้าวมาไกลมากๆในช่วงปี2ปี3ปีนี้แบบสุดๆเลยอ่ะ
มันก้าวกระโดดเลยครับพี่ดาว มันกลายเป็นวงการที่มีความตื่นเต้นทุกเดือน
ใช
มีเพล่งที่ติดหู มีมิวสิกวิดีโอที่สุดยอด มี performance บนเวทีเด็ด ๆ ให้เราได้ดูตลอดเวลา
เรียกว่าท่ามกลางความแข่งขันที่สูงมากการกดดันที่จะต้องทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดวันนี้การที่น้องๆทุกคนศิลปินทุกคนได้มาเจอกันมันเป็นเหมือนการแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันแน่นแฟ้นขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราคือทีมเดียวกันนั่นก็คือทีมทีป๊อปนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทั้ง 3 ท่านนะครับ พี่ยง พี่จี พี่กรณ์นะครับผ
กรี๊ดดังๆค่ะปีหน้าต้องมี
ม เราก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกท่านนะครับ ใน Pepsi Presents OLYMPOP พวกเขาใส่ทุกหยาดเหงื่อลงไปในทุกกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอเสียงพวกเขาทุกคนเลย วันนี้นะครับยังไม่หมดเพราะว่าเราจะมีโชว์ Presented by Pepsi กันต่อด้วย แล้วก็คอนเสิร์ตกันไปยาวๆนะครับ จนถึง โอ้โห ดึกเลยนะพี่ดาว
ใช่ค่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะเรายังสนุกกันอีกเยอะมากพี่ดาวบอกเลยนะว่าอย่าพลาดเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเมื่อกี้อ่านเรื่องของการ collab กัน
เออ
เรื่องของโชว์อะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเซอร์ไพรส์อยู่หลายอันเหมือนกัน
ครับ จะไม่มีที่ไหนแล้วเนาะที่เราจะได้เห็นคนนี้จากวงนี้มา
เรา ใช่
featuring กับคนนี้จากวงนี้
ถูกต้องเราจะได้เห็นอะไรที่บางทีเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าอุ๊ยเขาจะมาร่วมงานกันด้วยเหรอ
อะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นนะครับ
ถูกค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมการเวทีแป๊บเดียวแล้วมาลุยกันยาวๆกับคอนเสิร์ตเลย แต่ว่าวันนี้นะครับก็คงจะหมดช่วงเวลาของกีฬาแล้วก็พวกเราทั้งสองคนแล้ว
ถูกต้องวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนมารวมตัวกันขอบคุณจริงๆที่